ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องจ้า ลุงเท็นบอกว่าจะได้เกี่ยวข้าวแล้ว
สวัสดีครับ
มาหายามกะปูเลยพี่น้องเอ้ย พอได้ป่น
คือหรือเปล่า
มันจะเข้าหรือเปล่า พี่น้องเอ้ย งัวยาปีงามงาม
แล้วมันหลบแม่มันมานอนตรงร่มนี่ทุกวัน แม่มันร้องอยู่
ไอ้หมี
เห็นไหมพี่น้องเอ๋ย
พันธุ์อะไรนี่
แองกัส
เป็นตาซังอีหลีเฮ้ย ขนเพิ่นน่ะนะ
มันเด็กน้อยขนปุยไหมเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ จับหน่อย
มาแล้วมา จับได้ เจ้าของก็จับทุกวันเห็นไหมเนี่ย มันเลยเสริมเรียกทุกวัน
อ้วน ไอ้หมี ไอ้หมี
อ้วนไหมนะ
ลูกงัวสวยมากเลยพี่น้อง ได้แม่เพิ่นสีดำ ลูกวัวยาปีเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ดูขาที่บักเอฟเลย ข้อเข่า
เงินหมื่นนี่แหละ เงินหมื่น ตึง
ไม่กลัวแล้ว
มาจับหน่อย สวยมากเลย
ลูกชายรถเลย เหมือนกันเลยว่า
จักจับปลาที่ไหนมานั่นน่ะ จับปลาที่หัก
นี่ตรงใกล้ตรงนี่ข้างล่างตรงนี้ไง ทุ่งนาเนี่ยนะที่เขายังไม่ได้เกี่ยว มันขึ้นมาตามน้ำไหลเนี่ย
คืนก่อนฝนตกลุงนกจับปลาพี่น้อง แล้วเฮาที่ว่าเฮาไปให้พ่อของเสี่ยวเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะ เริ่มจะสุกแล้วเนาะ
ครับผม แป๊บเดียวเองที่เนี่ย
ไม่ ถ้ามันแดดกว่านี้ยิ่งสุกไวเด้
แล้วแค่อีกหมากสองหมากเองข้างบนใช่ไหมเนี่ย นี่ก็เริ่ม
อีปี้ว่าให้เกี่ยวได้แล้ว เพราะว่าหมากมันจะได้ไม่ต้องแตกเพิ่นว่า
มันไม่กรอบ มันไม่แห้งมาก
แต่พ่อปู่ว่าจะเกี่ยวสิ้นเดือน แต่แม่ย่าว่าขายลอตเตอรี่เสร็จงวดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะเชื่อใคร ตัวนี้รถเกี่ยวมันก็เยอะเนาะ
นี่มานี่พอดีแหละ อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะพอดี
งานช้างเสร็จพอดีมั้ง
ไม่ถึงหรอ
ไม่ถึงอีก
ข้าวมันสุกไวจะตายถ้ามันได้แตกนะ
สมัยก่อนพี่น้องเอ้ย อันตั้งแต่เฮ็ดนาอันท่งใหญ่เนาะ นาเขาเจ้าเด้ เช่าเฮ็ดนะลุง เช่าเขาทำอะ
เนี่ยจากตรงนี้เนี่ย ข้างๆ นี่ไปถึงที่มันหักไหมเนี่ย
โอ้ยหนู
มันขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย ตั้งแต่ดินที่มันหักอะ
เช่าเขาทำนา พอทีนี้ พอขายข้าวปุ๊บ แม่ก็ให้คนละกระสอบ <laughs> ไปขายเที่ยวงานช้างเนาะ สมัยก่อนพี่น้อง สมัยเฮาทันยังเป็น ยังทันได้มีลูกมาแหละ กระสอบหนึ่งก็จะได้ประมาณ 1,000 กว่าบาทหน่อย
ๆ กว่ากิโล 2-3 บาท จะเริ่มแล้ว วันนั้นเรามายังเขียวอืออยู่เลยนะ มันไม่กี่วันเลยสินะ ให้มันได้ใส่หมากใส่ มีแต่ฝนมันตกมีน้ำช่วย
สิมายามปู ไม่รู้ว่าจะมีปูหรือเปล่านะ ตอนนู้นลุงมีไหมล่ะ
ยังไม่ได้ไปดูนี่ ไปดูสองที่เลย วันนั้นเห็นปลาหมอมันเข้ากำลังจะมาเข้าทรายอยู่เมื่อวาน
วันละวันก่อนลุง น้ำยังหลายอีหลีเฮ้ย ฝนตกแฮงเด้ คือน้ำขุ่นแท้ เหมือนปลามาเล่นบ่นี่ ปลาหรือปูแล้วนี่ อุ้ย อุ้ย
โอ้ นกไก่น้ำ
นกไก่น้ำหรือนกเป็ดน้ำ เออ เพิ่นมาหากินปลา เพิ่นจึงขุ่นเฮ้ย น้ำขุ่นคนละวะ
งูยังไม่เหลือเลย
ปูหมดบ่
ไม่รู้ เห็นแต่งูนอนแอ้งแม้งอะ
ป๊าดโธ่
กินอิ่มหรือเปล่า
คือมาถืกแต่งูแต่เฮ้ย ใส่เจ้านี่
มาแต่งู
โอ้
งูมันเข้างี้ปลามันจะเข้าบ่ มันก็ได้กลิ่นงูเลยเนาะ
งูตาย นั่น กะปูเจาะเพิ่น <laughs> เงือบมา
คือเหลือว่างู ปูเจาะตายหมด ปูหนีบ
ยามปูไปไว้ป่น กลับไปจากยามปูก็ไปส่งนักเรียน ส่งนักเรียนเสร็จก็ไปช่วยงานศพ โอ้ย
ว้า โอ้โห ลูกกะปูเพียบเลย กระดาม ปูกระดาม นี่ตัวสวยๆ เลย
หน้ามันอะไรลุง
โอ้ย นี่มือ
<coughs> ตายแล้วปลาไอ้งูอ่ะ
ปูกัดตายแล้ว
วันนั้นวันก่อนสองตัว
ต้องมีตัวเมียนะ
พอลุงเทนปล่อยไป มื้อนั้นไปมาจับปลาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาทางนู้นแหละ
มันต้องกินหักอะ
ที่มันหัก สงสัยปลาสิหลายอยู่เฮ้ย นาไฮ่นี่เนาะ
เออ ปลามันอยู่เป็นแอ่งน้ำลึกไง
เจ้าจะไม่ได้เมือลาวก่อนวะลุง รอแล้วรอเล่า
แต่มันสุกแต่มันนั่นก็เต็มที่เกี่ยววันเดียวนั่นแหละ ก็เกี่ยวเนาะ แป๊บเดียว ไม่เหมือนนั่นเท่าไหร่
เกี่ยวแล้วก็ตากช่วยแม่ กลับ หมานทั้งปู หมานทั้งงู งวดก่อนช่วย ออกจากไอ้อันนี้
จับปล่อยแล้ว อันนี้โดนเขาเล่นงานคืนเนาะ
ไว้ข้างๆ นี่เด้อ โถ่
ปูมีตัวใหญ่นะ ตัวเมียมีแต่นั่นเลย แม่ว่ามันแล้ว มัน
ละแวกระดาม
เคยกินไหม
บางคนก็เคยอยู่ อันนี้ยามปูเด้อ บ่แม่นยามปลาพี่น้องเอ้ย เดินไปทางนู้นได้ไหม ทางต้นไม้ตายอะ
ได้ค่ะ ทางเดินมันแคบหน่อย
ไม่ค่อยจะเดินก่อน
วันที่เข้าไหม วันนั้นเห็นกำลังจะเริ่มเข้าอยู่
โอ้ย เป็นหวัดอีกแล้ว โอ้ย มาดูเขาพี่น้อง พ่อปู่ก็จะเกี่ยวสิ้นเดือน <laughs> นาไฮ่ใหญ่มันสุกแฮงแล้ว โอ้ ลุงเอ้ย ไม่ใช่มันหมดปลาจ้ะละบ่ นกบินขึ้นแซวๆ ก้มไปก้มมายันแตนตอดได้ท่านผู้ชมเว้ย นกบินสนั่นเลยน่ะ ไฮ่นี่ก็ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย แม่นรถเกี่ยวกับพอดีแหละ เกี่ยวข้าวเสร็จ แม่ย่าก็จะทำถ่านจ้า สองต้นนี่เพิ่นให้ตัดให้ เพิ่นสิเผาถ่าน ใส่ลงอีกอันที่สองเนาะ
อยู่ในแอ่งนี่แหละ
นกมันลงมา โอ้ ผู้ นกมันลงมากินหมดแล้วลุง
ไม่ได้เปิดน้ำให้มันลงอีก
เรียนห้อยแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ทางนั้น นั่นน่ะ
ไม่ มันอยู่ใต้ตอซังไงเนี่ย ปลามันน่ะ
ปลาหมอนะ
เออ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ เวลามันนั้นร้อนๆ มีในแอ่งเนี่ย เนี่ยกับแอ่งเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะแห้งวะ นกมันมาลุก นกกระจางลงมาเต็มเลยตะกี้นี่นะ ปลาหมอ มันจะมีเปล่ากระดามกันนะ
ดามยังไม่ลงเลยมั้ง ไม่มีเลย
ไซที่สองพลาด
ไม่มีจักหน่อเลย เปิดน้ำหน่อย
นี่ปีไปทำอะไรนะ มากับตะวัด มันก็เริ่มเหลืองไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ข้าวก็ได้ พี่น้องเอ้ย ไซที่สองก็แห้วเนาะ บ่ได้กินหยังดอกลุงเนาะ ก็สิได้ส่ำเห็น เห็นส่ำได้ พี่น้องเอ้ย ปูก็ได้ นี่แหละ เอา มีปลาเข็งรอดมาตัวหนึ่ง สองโตอีกบ่ กลับไปก็จะได้ไปส่งนักเรียน พี่น้องเอ้ย เอา มีหมาสองตัวนำพุ้นนะ มาหากัดใส่กันยังไง มาฮอดนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีลุงจ๋า ไปแล้ว
ครับ